สวัสดีครับ PEXGUY life นะครับผม วันนี้มาเปิดคลิปคนเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงของสวนลุงเป็กนะฮะน้องกายไปหาคุณยายนะครับผมวันนี้วันหยุดนะครับ เราจะเปิดตัวนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ทำช่วงสวนลุงเป็กมานานมากนะครับวันนี้จะมาเปิดตัวมีเป็นน้องคนหนึ่งนะครับที่เขาเป็น FC ต้องย้อนไปก่อนว่าก่อนหน้านี้พี่เป็กก็บอกว่าโพสต์ประมาณว่าเดี๋ยวจะเปิดร้านกาแฟนู่นนี่นั่นใช่ไหมว่าแบบจะมีไม่มีร้านกาแฟดีน้องเขาก็ทักมาว่าถ้าพี่เปิดร้านกาแฟจริงอ่ะเดี๋ยวผมอ่ะจะเอาเต่ามาให้เป็นของขวัญวันเปิดร้านตอนแรกเราก็นึกว่าเขาพูดเล่นๆอะไรเงี้ยแล้วเนี้ยพี่ก็บอกว่าแบบแบบลืมไปแล้วเพราะว่ามันเปิดร้านมันแบบว่ายุ่งมากหลายๆอย่างอะไรเงี้ยพอเปิดร้านไม่ได้สักอาทิตย์หนึ่งน้องเขาทักมาว่าพี่ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไปนะครับผมจะเอาเต่าไปให้อะไรเงี้ยก็บอกเฮ้ยเอาจริงดิอะไรเงี้ย
เราก็เลยได้เต่ามา
ใช่แล้วก็เลยได้เต่ามาน้องคนนี้ก็คือพี่พูดชื่อไปเลยแล้วกันคือน้องอิมนะครับผมแล้วเขาก็ดูแบบว่าเวลามาคุยที่ร้านอ่ะรู้เลยว่าแบบเขาชอบเต่าเหมือนกันจริงๆอะไรเงี้ยคือน้องเขาแบบดูมีความรู้เรื่องแบบเรื่องเต่าเยอะมากอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าบางเรื่องพี่ก็ไม่รู้พอน้องเขาเอาเต่ามาให้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วเขากลับไปอ่ะเขาก็ส่งแบบไอ้ข้อมูลเต่าที่แบบว่าพี่พยายามหาใน Google แล้วมันไม่เจอแต่เขาแบบว่าส่งไปข้อมูลสรุปมาเลยว่าแบบเต่าควรกินอะไรแบบกี่เม็ดกี่อะไรยังไงอย่างเงี้ยคือแบบส่งแบบเป็นแบบสรุปมาให้เลยก็แบบว่าโอ้ขอบคุณน้องอิมมากๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดตัวน้องเต่ากันนะฮะเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะครับ
อ่า มีชื่อยังครับ
มีชื่อแล้วน้องกายตั้งชื่อให้แล้วนะครับ
ชื่อว่า
จีจี้เดี๋ยวเราจะเปิดตัวจีจี้ก่อนนะครับ
ไม่แล้วนกชื่ออะไร นกชื่ออะไร
นกชื่ออีจุ่มกับอีจิ๋มนี่อีจุ่มแอบดูอยู่ไม่เห็นเหรอ
นี่ไง ทุกคนเห็นไหม
ทุกคนเอาจริงว่าอีจุ่มกับอีจิ๋มมันติดพี่นะเว้ยมันคิดว่าพี่มีหนอนตลอดเวลา
แนว
แล้วมันก็จะมารอว่าไอ้เฮียเนี่ยชอบโยนหนอนให้กูแล้วมันจะมาเมื่อไหร่ที่กูออกมาหลังบ้านเนี่ยอีจุ่มกับ
เออมันจะมาหา
อีจิ๋มมันจะมานั่งเฝ้าว่าอีตุ๊ดเนี่ยมีหนอน
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีกระรอกแกตั้งชื่อกระรอกยัง
ฮะยัง
อันนี้ทำไมคุณต้องเปิดอย่างนี้ด้วยอ่ะ
เพราะว่าเต่าอยู่ในนี้เอาอีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ
ฮะเอาจริงปะเนี่ย
อ๋ออยู่นู่น
พี่เบกกูก็ตกใจหมด
อันนี้ตาหวานนะครับ
นี่น้องตาหวานเออตามันหวานจริงๆด้วย
ตาหวาน คนนี้ตาดำ
ชื่อตาดำเหรอ
ตาดำตัวใหญ่กว่า
ตาดำเป็นตัวอ้วน
และคนนี้ก็คือ
ดำดำดำแด
ตาแดน คนนี้ชื่อจีจี้ครับผม
ม เอียงหน่อยลูก
ชื่อตาหวานตาดำแล้วก็จีจี้นะครับ3ตัวเลย
เอ้ยมองกล้องว่ะเฮ้ยเป๊กมันเหมือน
ฟูจิกิบันอะ
แต่อันนี้มันเหมือนเซนิกาเมะ
อะไร เนี่ยเอาจริงอะตอนนี้ซื้อมาตาดำมันไม่ได้ตัวใหญ่กว่าขนาดนี้ซื้อมาแล้วมันก็ไล่ๆกันนะแต่พอเลี้ยงๆไปปุ๊บตาดำแม่งตัวใหญ่กว่าเฉยเลยแต่ทั้งที่ให้กินอาหารเหมือนกัน
โอ้ดูเดินเดินเดินโชว์เดินโชว์ไปหนึ่งดอก มึงก็ไม่พูดไม่อะไรเลย
แล้วเราจะเอาน้องไปแช่น้ำกันนะครับผมเราจะพาไปแช่น้ำอุ่นนะครับ
น้ำอุ่นนี่ประมาณกี่องศาครับ101พอดี
101เพราะว่า
ไอ้จัดน้ำเดือดแล้ว
เราต้องการ ให้เต่าสุกนะครับแล้วก็พี่เป๊กเคยทำคลิปเอาเต่าแช่น้ำแล้วก็มีคนในช่องแนะนำมาว่าน้ำสูงเกินไปค่ะอะไรเงี้ยก็รับฟังนะครับแล้วก็นี่หลังจากนั้นพี่ก็ให้น้ำมันเตี้ยๆแบบนี้ตลอดเลยนะครับแบบเป็นน้ำที่แบบ
อ๋อ นี่
แค่ชายกระดองอย่างที่ทุกคนแนะนำมานะครับ นี่
น้ำแค่ชายกระดอนนะครับผม
กระดอง
อ๋อ
ก็แช่แบบนี้แล้วก็อาหารเราต้องแช่น้ำอันนี้ก็เป็นอาหารที่น้องอิมให้มาด้วยนะครับ
โห
น้องเขาดีดีอ่ะทุกคน
แม่เขาใจดีจัง
อิมคือน่ารักมากอ่ะขอบคุณน้องอิมมากนะ
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายครับแบบว่าเอาเต่ามาให้ด้วยอาหารมาให้ด้วยแล้วก็แบบบอกวิธีแนะนำอีกอะไรเงี้ยที่ไปอ่านมาที่น้องอิมส่งข้อมูลมาว่าเต่าประมาณนี้ก็กินวันละประมาณ3 เม็ด
ต่อตัว
วันละ
ก็ต้องเป็น9 เม็ด
3 6 7 8 9เอาแถมให้10 11ก็ได้2ก็ได้อะ
เป็กมึงเพิ่มเยอะกันไปแล้วมันแน่นแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ากินเยอะไปไม่ดีนะครับเต่าจะท้องเสีย
เราแช่ประมาณ10 นาทีนะทุกคนพอ10 นาทีแล้วก็เดี๋ยวให้อาหารมันนิ่มพอให้อาหารนิ่มแล้วก็เดี๋ยวจะพาเต่าเข้าไปอาบแสง UV ในบ้านแล้วเพราะว่าเหมือนกับว่าวันนี้ให้ทุกคนดูอากาศดิแบบแดดไม่ค่อยมีแล้วก็เหมือนกับอากาศมันเริ่มเย็นๆแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่วันไหนถ้าอากาศดีๆแดดดีลมดีแล้วก็แบบว่าแบบอากาศมันโฟลว์พี่เป๊กจะเอาเต่ามาปล่อยในนี้แต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าเนี่ยมันครึ้มๆฝนได้ยินเสียงฟ้าร้องป่ะ
อืม
นั่นแหละถ้าอากาศแบบเนี้ยพี่ต้องเอาเต่าไปเก็บในบ้าน แล้วก็เปิดไฟอุ่นๆให้มัน
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นหวัดนะครับ
อ๋อ <laughs> ดูมันทิ้งขาดิ ทิ้งขาแบบอ๋อสบาย
มันดูสบายดีเนาะแบบ
โอ้ยอารมณ์เหมือนเราแช่ออนเซ็นนั่นแหละทุกคนเชื่อไหมว่าตอนนี้ที่บ้านเรา <laughs> แม่งโหยหาการแช่น้ำมากเลย
จริง
อยากไปเที่ยวไม่ได้ไป
อีโควิดอีห่าลากเนี่ยแม่งเมื่อไหร่จะหายรำคาญ
คือช่วงโควิดเราพยายามแบบหาโอกาสในการแบบหาเงินเก็บเงินอะไรให้มันได้อะไรเงี้ย
เอาจริงอ่ะชอบไปแช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นเพราะว่าเวลาไปแช่ที่ญี่ปุ่นอ่ะเราแก้ผ้าได้อย่างสบายใจเลยเว้ย
โดยไม่ต้อง
นานๆทีจะเจอแบบคนไทยด้วยกันอะไรเงี้ยนั่นแหละก็เลยแบบว่าไม่เขินไม่อายความจริงในประเทศไทยมันก็มีออนเซ็นนะแต่แบบว่ามันคือคนไทยด้วยกันอ่ะมันเขิน
อืม ใช่มันเขิน
นั่นแหละแต่ว่าไปญี่ปุ่นก็คือแบบว่าไปถึงปุ๊บก็คือแบบเปิดตูด
ไม่แต่เราไปญี่ปุ่นเราแกชอบไปแช่เอาดอปะ
ใช่
เนาะคือข้างนอกมันติดลบแต่เราแช่ในน้ำอุ่นอะไรเงี้ย
ใช่ ตัวอุ่นๆแล้วก็หายใจด้วยอากาศเย็นๆเข้าไปมีผ้าอุ่นๆโปะหัวฟินมาก
ใช่ มีผ้าอุ่นปะหัว อยากไปพยายามเก็บเงินให้เป็กถึงแม้จะลำบากยากเข็ญในยุคนี้ก็ตามเก็บเงินแล้วก็แบบส่วนหนึ่ง
เมื่อไหร่เปิดกูไปแน่
อืม
แต่ก่อนอื่นต้องฉีดวัคซีนก่อนอันนี้ทุกคนมาดู
อืม
พอแช่น้ำไปปุ๊บอะ ปกติแล้วมันจะอื้อด้วยแต่ถ้าไม่อื้อมันก็จะขับอินของเสียออกมาเนี่ย อีขาวๆเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่าเป็นของเสียเป็นกรดอะไรของเขาก็ไม่รู้อะที่บอกว่ามันถ้าแช่น้ำอุ่นแล้วแบบมันจะขับออกมา
อ๋อมือออกมาจริงๆด้วย
เนี่ย ขาวๆเนี่ย มันจะอื้อออกมาขับถ่ายออกมานั่นแหละ
อืม
แต่ถ้าแบบว่าวันไหนแบบว่าไม่รู้มันแล้วแต่วันอ่ะบางวันแช่น้ำแล้วก็อื้อออกมาก้อนเบ้อเร่อเลยบางวันก็ไม่อื้อส่วนใหญ่พี่จะรอแบบว่าสัก10 นาทีเนี่ยภายใน10 นาทีอันนี้มันเพิ่งเริ่มแช่ไงภายใน10 นาทีมันจะพอแช่แล้วมันก็จะอื้อเป็นก้อนออกมาเลย
แล้วมันโตได้มากกว่านี้ประมาณไหนอะแต่ต้องกี่ปีอะกว่าจะได้ขนาดนั้นอะ
โอ้ย 10-20 ปีนุ่น
โอ้โห
ลูกมึงเลยปาร์คลูกมึงจบมหาลัยอ่ะได้เจอตัวใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห โอ้โห
รอลูกมึงจบมหาลัย
แล้วมันอายุไขอะ
100ป่ะ
โหจริงเหรอแล้วใครจะเลี้ยงมันตอนเราตายอะ
ลูกมึงไงหลานน่าได้อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเก่งจังวะ
มึงอ้วนขึ้นเจ๋มเมื่อก่อนมึงเพียวกว่านี้
จุ่มมันจะแบบว่าขนมันสวย
อืม
อีจิ๋มขนมันจะเลอะๆอย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยแต่มันอ้วนขึ้นแกว่าไหม
เดี๋ยวรอไปดูอีกทีนึงคือตอนที่พี่ไปอาบ UV แล้ว
โอ้ให้ตัวญี่ปุ่นมาก
ในอ่างไม้ โอเคทุกคนฝนตกปล่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเต่าเข้าบ้านแล้วนะฮะแล้วก็ใส่ไว้เลยนะครับ
อืม
กินแล้วเนี่ยทุกคนดูงับ นี่ นี่ แต่จีจี้อ่ะเพิ่งมาใหม่จีจี้เลยไม่ค่อยแบบยังไม่ค่อยกล้ากิน
ไม่ค่อยมีสังคมใช่ไหม
ใช่จีจี้ยังเขินอยู่
พี่ไปกัดขาเขาลูก
ดูนะจีจี้จะกินไหมดูนะเพราะจากที่เราสังเกตนะ จีจี้จะไม่ค่อยกินเวลามีคนดู
ทำตามเขาสิคนอื่นเขาก็กินกันไม่เห็นกลัวเลย
เว้นแต่ว่าถ้าจีจี้อยู่คนเดียวกินอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยต้องมานั่งลุ้นว่าเต่าจะกินอาหารไหมด้วยนะ เวลาคนเลี้ยงสัตว์แม่งจะเข้าใจแบบว่า ต้องมานั่งลุ้นมึงจะกินให้กูไหมนะอย่างเงี้ย นี่
เออ
อันนี้คืออาหารที่น้องอิมเอามาให้นะครับจริงๆพี่อยากให้มันโตไวๆพี่อยากได้เต่าใหญ่ๆอะเรื่องของเรื่องคือพี่อยากได้สัตว์ที่เลี้ยงกับหมาพี่ได้นึกออกไหมสัตว์อะไรก็ได้ที่มันอยู่กับอีดาวเรืองแล้วมันปลอดภัยอะเพราะว่าดาวเรืองไม่ถูกกับหมาตัวไหนเลยอะ
เท่เลย ไม่ถูกกับสัตว์ทุกชนิด
ไม่ถูกกับสัตว์ตัวนี้เคยเล่าให้ฟังยังบอกว่าหมาเราอยู่ในบ้านของเรานะอยู่ในรั้วเราเลยแล้วมันมีแบบว่าเหมือนกับเพื่อนบ้านใช่ป่ะแต่เขาไม่ได้อยู่ซอยเราเขาอยู่ซอยอื่นแล้วเขาพาหมาน้อยอะมาเดินเขาไม่ใส่สายจูงอะสิ่งที่พี่อยากแนะนำก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเอาหมาไปเดินที่ไหนก็แล้วแต่คุณควรใส่สายจูงอันดับแรกนะ
อ่า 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 อืม
สิ่งที่ต้องเวลาคุณจะพาหมาเดินเล่นสิ่งที่ต้องมีคือ1หมาคุณต้องอยู่ในสายจูง2คือถุงเก็บขี้หมาต้องมี2 อย่างที่คุณต้องมีแน่ๆ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแต่อันนี้คือแบบเขาพาหมามาเดินในซอยเรา
อืม
แล้วเขาปล่อยหมาแบบไม่มีสายจูงอะปล่อยให้มันเดินแบบเดินวิ่งไปเลยอะไรเงี้ยอีหมาตัวเล็กเนี่ยน่าจะเป็นพุดเดิ้ลมั้งโผล่หัวไม่รู้อะโผล่หัวมาดูหมาเราอะพุดเดิ้ลอาจจะแบบว่าเคยไปเจอหมาแบบหมาใจดีมาก่อนอะไรเงี้ยแต่พออีพุดเดิ้ลโผล่หัวเข้ามาในรั้วพี่นี่คือรั้วนี่รั้วนี่คือรั้วอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วนี่คือพุดเดิ้ลโผล่หัวเข้ามาในรั้วเราอย่างงี้ปุ๊บอีชีต้าวิ่งมาปุ๊บแล้วงับพุดเดิ้ลแล้วดึงเข้าบ้านอย่างงี้เลยอะทุกคนแล้วสะบัดแบบปั๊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 บอย่างเงี้ยแล้วพี่อยู่บนระเบียงบ้านอะพี่ได้ยินเพราะว่าเจ้าของหมาเขากรี๊ด
อืม เฟลลี่อืม อืม
เขาเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอ้าวอะไรเงี้ย
ผู้ชายต้องปีนเข้าบ้าน
ผู้ชายต้องปีนเข้าบ้านเราอ่ะเพื่อแบบว่าแบบกันหมาออกอ่ะ
แต่มันไม่กัดมันไม่กัดมันไม่กัดคน
แต่ชีต้าไม่กัดคน
อืม
ชีต้าไม่กัดเจ้าของหมาเลยชีต้าบอกว่ายืนดูให้เขาพาหมาเขาออกไปอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้นี่ก็ได้บอกว่าเดินตะโกนอยู่บนระเบียงว่าชีต้าชีต้าเรื่องนี้มันก็แบบอุบัติเหตุล้วนๆเลยก็เลยบอก
แต่เขาก็ไม่เอาเรื่องอะไรเรานะ
ใช่ใช่ใช่ที่อย่างที่บอกแหละอยากได้สัตว์ที่อยู่กับหมาได้
<laughs>
ซึ่งก็คือเต่าแต่ต้องเป็นเต่าที่โตเพราะเต่าตัวเล็กวันนั้นอีดาวเรืองมาคาบไปแทะ อีดาวเรืองมาเอาอีตาหวานไปแทะ โอ้โหน้องกายโทรมาครับ
เสร็จแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะชอบ
เหรอแล้วเธอไปหายายใช่ไหม
ไปหายายต่อครับ
โอเคครับ
เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
ถ่ายคลิปกับพี่ปาครับคลิปเปิดตัวเต่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคครับครับนี่กินแล้วกินแล้วจีจี้กินแล้วจีจี้มันต้องรอจังหวะคนที่แบบอุ๊ยอีตาดำขี้
อะไร แย่
จีจี้อย่าไปกินขี้เขานะ
เอ้ยอย่าไปเหยียบขี้อย่าไปเหยียบขี้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อย่าเหยียบขี้นะอย่าเหยียบขี้ไม่แกะแต่ขี้มันหรอกแกะ
เฮ้ยสะกิดสะกิดฉายาจีจี้สะกิดขี้นะครับ
<laughs>
จีจี้คิสกิด ขี้เยอะมาก อ่ะไปพา
น่ากลัวจัง
เด็กๆไปอาบแสง UV ก่อน
UV
เช็ดกันนะครับ
เย้
ทุกคนเข้าใจยังว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าขี้เต่า
กลิ่นขี้เต่าใช่ไหม
กลิ่นขี้เต่าจริงๆอะแบบกลิ่นเหี้ยมากอะขี้เต่าอะ
เบื่อแล้วมันก็ชอบแบบไปนั่งทับบนอาหารอย่างเงี้ยเนาะสัตว์ทุกตัว
เดี๋ยวพอกินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนกระบะนะทุกคนโอเคครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็นคลิปเปิดตัวจีจี้นะครับผมถือว่าแบบมันก็ไม่ได้มีอะไรแต่แค่อยากบอกเฉยๆเพราะว่า
เป็นสมาชิกใหม่ไง
นี่คือเรามีสมาชิกใหม่มาแล้วแล้วก็ช่วงเนี้ยแทบจะไม่ได้อัปเดตสวนลุงเป๊กเลยเพราะว่า7วันเนี่ยมันจะมีวันว่างแค่วันเดียวคือวันจันทร์ซึ่งแบบมันเป็นวันที่แบบว่ามีเวลาทำนู่นทำนี่แต่ก็ไม่ได้หยุดนะ
ไม่หยุด
ตั้งแต่เช้าทำ
ก็วันเนี้ยปาร์คได้3คลิปพี่เป็กได้2คลิป
วันนี้ได้ 2คลิปไปได้3 คลิป
<laughs> คือต้องถ่ายกันแบบ
อัดต้องลุยอัดถ่าย
ต่อไป เฮ้ยเข้ามาทำไม
เอาล่ะหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PEXGUY life แล้วก็ช่อง parkmalody ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย